เทวดาประจำอากาศ เทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกา สูงขึ้นไปจนถึงพรหมชั้นอกนิฏฐะ สรุปว่า พวกเทวดาและพรหมฟังคำจากเทวดาผู้เป็นมิตรของตนของตนนั้นแล้ว ก็พากันคิดมงคลแบ่งเป็นพวกพวกเกิดขึ้นในที่ทุกสถาน ไม่มีใครตัดสินได้ว่าอะไรเป็นมงคล กาลเวลาผ่านไปได้สิบสองปีแล้ว จนถึงพวกเทวดาชั้นสุทธาวาส รู้จิตของพวกมนุษย์จึงเที่ยวประกาศว่า โดยล่วงไปสิบสองปี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จักตรัสมงคล เมื่อครบสิบสองปีหลังจากนั้นแล้ว พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์เข้าไปเฝ้าท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทวดา ท้าวสักกะตรัสถามทราบเนื้อความทั้งปวงแล้ว จึงทรงบัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่งเป็นผู้แทนเทพดาทั้งหลายว่า ท่านจงไปทูลถามปัญหามงคลกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด บัดนี้ข้าพระองค์รับบัญชาจากท้าวสักกะเทวราชนั้นแล้ว จึงขอกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เทวดาและมนุษย์เป็นอันมากต่างก็หวังความสวัสดี จึงได้พากันคิดเรื่องมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญทั้งหลาย ขอพระองค์โปรดตรัสมงคลอันสูงสุดเถิด พระผู้มีพระภาคอันเทพบุตรทูลถามปัญหาอย่างนั้นแล้ว ทรงตรัสมงคลสามสิบแปดประการด้วยคาถาสิบคาถา ในคาถาที่หนึ่งคาถาที่สองคาถาที่หกคาถาละสามมงคล ในคาถาที่สามคาถาที่สี่ คาถาที่ห้าคาถาที่แปด คาถาที่เก้าคาถาที่สิบ คาถาละสี่มงคล และในคาถาที่เจ็ดมีห้ามงคล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยังเทศนาให้จบลง ด้วยพระคาถาทั้งหมดแล้ว ในเวลาจบเทศนา เทพดาแสนโกฏบรรลุเป็นพระอรหันต์ ที่บรรลุเป็นพระอนาคามีพระสกิทาคามีและพระโสดาบันไม่สามารถจะนับประมาณได้ เทพดาทั้งหมดที่มาประชุมถามปัญหานั้นก็อันตรธานกลับไปยังสถานแห่งตนดังเดิม ครั้นวันที่สองจากวันที่เทพดาทูลถามปัญหาแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพระอานนทเถระมาแล้วก็ตรัสว่า อานนท์คืนนี้เทพดาองค์หนึ่งมาหาเรา ถามปัญหาเรื่องมงคล ครั้นแล้วเราได้กล่าวมงคลสามสิบแปดประการแก่เทพดานั้น อานนท์ เธอจงเรียนมงคลเหล่านี้ ครั้นเรียนแล้วจงบอกแก่ภิกษุทั้งหลาย พระอานนทเถระเรียนคาถาแล้วบอกแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายทรงจำแล้วบอกต่อกันเป็นลำดับมา ได้ปรากฏเป็นอมตะมรดกแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจนถึงปัจจุบัน บัดนี้เพื่อความแจ่มชัดแห่งการอบรมความรู้ในมงคลทั้งปวง พระอรรถกถาจารย์จึงประมวลความแห่งมงคลสูตรตั้งแต่ต้นจนมงคลสุดท้ายไว้ ดังต่อไปนี้ บุคคลทั้งหลายผู้ปรารถนาความสุขในโลกนี้ความสุขในโลกหน้า และความสุขอันเป็นโลกุตระ พึงละการเสพชนพาลเสีย อาศัยบัณฑิตแล้วบูชาท่านผู้ควรบูชาทั้งหลายอยู่อย่างนี้ อันการอยู่ในประเทศอันสมควร และความเป็นผู้มีบุญ อันทำไว้ในกาลก่อนตักเตือน ในอันทำกุศลให้เกิดขึ้น จึงตั้งตนไว้ชอบแล้ว มีอัตภาพอันพาหุสัจจะ ศิลปะและวินัยประดับแล้ว กล่าววาจาสุภาษิตอันสมควรแก่วินัย ตราบเท่าที่ยังไม่ละภาวะแห่งคฤหัสถ์ ก็ชำระค่าหนี้เก่าด้วยการบำรุงมารดาบิดา ประกอบค่าหนี้ใหม่ ด้วยการสงเคราะห์บุตรและภริยา ถึงความสำเร็จด้วยทรัพย์และธัญญาหารเป็นต้น เพราะความเป็นผู้มีการงานไม่อากูล ยึดสาระแห่งโภคะด้วยทาน และยึดสาระแห่งชีวิตด้วยการประพฤติธรรม ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่หมู่ชนของตน ด้วยการสงเคราะห์ญาติ และทำประโยชน์เกื้อกูลแก่หมู่ชนอื่น ด้วยความเป็นผู้มีการงานอันไม่มีโทษ เว้นการเบียดเบียนผู้อื่นด้วยการเว้นจากบาป และเว้นจากการเบียดเบียนตน ด้วยการสำรวมจากการดื่มน้ำเมา ยังทำฝ่ายกุศลให้เจริญด้วยความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ละเพศคฤหัสถ์เสียเพราะความเป็นผู้มีกุศลอันเจริญแล้ว แม้ตั้งอยู่ในภาวะแห่งบรรพชิตก็ยังวัตสมบัติให้สมบูรณ์ ด้วยความเคารพในท่านผู้ควรเคารพ มีพระพุทธเจ้าพระสาวกของพระพุทธเจ้า พระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์เป็นต้น ด้วยความเจียมตน พึงละความติดปัจจัยด้วยความสันโดษ ตั้งอยู่ในภูมิแห่งสัตบุรุษ ด้วยความเป็นผู้รู้จักบุพการคุณที่ท่านทำแล้ว พึงละความเป็นผู้มีจิตหดหู่ ด้วยการฟังธรรม ครอบงำอันตรายทั้งปวงด้วยความอดทน ทำตนให้มีที่พึ่งด้วยความเป็นผู้ว่าง่าย พิจารณาเห็นความประกอบแห่งการปฏิบัติ ด้วยการเห็นสมณะ บรรเทาความสงสัยในธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความสงสัย ด้วยการสนทนาธรรม ยังความบริสุทธิ์แห่งศีลให้ถึงพร้อมด้วยตบะ คือความสำรวมอินทรีย์ ยังความบริสุทธิ์แห่งจิตและความบริสุทธิ์สี่ประการนอกจากนั้น ให้ถึงพร้อมด้วยพรหมจรรย์คือสมณธรรม บรรลุญาณทัศนวิสุทธิอันเป็นปริยายแห่งการเห็นสัจจะด้วยปฏิปทานี้ ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานที่นับว่าเป็นพระอรหัตผล ซึ่งพระอริยบุคคลทั้งหลายทำให้แจ้งแล้ว เป็นผู้มีจิตไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมทั้งแปด ดุจภูเขาสิเนรุ ไม่สะเทือนด้วยลมและฝนฉะนั้น เป็นผู้ไม่เศร้าโศกไม่มีกิเลสเพียงดังธุลี มีความเกษม และเหล่าชนผู้มีความเกษมย่อมเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวง และจะไปในที่ใดย่อมเป็นผู้มีความสวัสดีในที่ทั้งปวง ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายการพรรณนามงคลทั้งสามสิบแปดประการ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสพยากรณ์แก่เทพดาไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนั้น ได้สืบต่อกันมาด้วยการทรงจำด้วยสมองท่องด้วยปาก และบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกด้วยรูปแบบการบันทึกต่างๆอันเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระพุทธองค์นั้นเป็นประทัดฐาน จึงสมควรที่ท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เหมาะสมแก่สภาวะของตน จึงจะสมด้วยพระพุทธดำรัสที่ตรัสประทานมงคลอันสูงสุดไว้นั้น และควรที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย จะได้ตั้งจิตอธิษฐานดังที่ท่านพระสิริมังคลาจารย์ ผู้แต่งมังคลปฏิปนีไว้ ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า มังคลตทีปณีสำเร็จลงด้วยดีปราศจากอันตรายฉันใด ขอความหวังอันดีงามของหมู่สัตว์ทั้งมวลจงสำเร็จฉันนั้น ขอพระสัจธรรมคือคำสอนของพระโลกนาถจงรุ่งเรืองตลอดกาลนาน ขอเหล่าสัตว์ผู้มีลมปราณทุกหมู่เหล่าจงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ขอฝนจงตกถูกต้องตามฤดูกาลนำประชาชนในพื้นพิภพไปสู่ความมั่งคั่ง จงยังพระพิรุณให้หลั่งลงโดยชอบเลี้ยงรักษาปานสัตว์และติณชาติอันเกิดจากพื้นภูมิภาคในกาลทุกเมื่อ มารดาบิดารักษาบุตรน้อยผู้เกิดจากตนเป็นนิจฉันใด ขอพระราชาทั้งหลายจงทรงรักษาหมู่ชนโดยธรรมในกาลทุกเมื่อฉันนั้นเหมือนกัน แม้พระนามว่าพุทโธของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้คงที่ ยังเป็นไปในโลกเพียงใด ขอมังคลตทีปณีเมื่อแสดงอธิบายแก่เหล่าชนผู้ปรารถนาจะศึกษา จะจงดำรงอยู่เพียงนั้นเช่นเดียวกัน พระธรรมเทศนาในมังคลกถาพรรณนาเรื่องความเป็นมงคลความดี สิ่งที่บุคคลทั้งหลายมีความปรารถนาที่จะประสบ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิต ในหมวดที่ว่าด้วยการประพฤติปฏิบัติตามมงคลทั้งสามสิบแปดประการนี้แล้วจะเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้แก่ข้าศึกทุกหมู่เหล่า ย่อมถึงความสุขสวัสดีในที่ทุกสถานซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลอันสูงสุดของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเห็นสมควรแก่กาละ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยพลาเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้สร้างสมอบรมมาแล้วโดยลำดับนั้น ขอจงมารวมกันเป็นบุญญาณิธิพลันดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายปราศจากสันพโรคาพาธ ภัยพิบัติอุปสรรคอุปัทวันตรายนานาประการขอให้มีจิตใจชื่นบานในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งที่ปรารถนานั้นพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการ พระธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้